กาญจนบุรี ไปรอกันแต่เช้า เลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่วงหน้า กาญจนบุรีคึกคัก ผอ.กกต.กาญจน์ เชิญชวนมาใช้สิทธิ์ช่วงเช้า เป็นห่วงสุขภาพ บ่ายๆอากาศร้อนมาก สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศา ฝากห้ามสวมใส่เสื้อพรรคและเบอร์ เข้ามาในคูหาลงคะแนนเด็ดขาด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้า เขตเลือกตั้งล่วงหน้ากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ที่อาคารศูนย์บริการท่องเที่ยวเชิงเกษตร หมู่ สิบสอง ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีประชาชนมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าตามหน่วยเลือกตั้ง ที่ได้ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้ากันคึกคัก โดยประชาชนไปรอตั้งแต่ก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกา ก่อนจะมีการเปิดหีบเลือกตั้งให้ลงคะแนนเสียง ในเวลา แปดนาฬิกา โดยเฉพาะหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้ากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ที่อาคารศูนย์บริการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นจุดที่มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า มากที่สุดจำนวน สี่พัน คน โดยจังหวัดกาญจนบุรี มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า เก้าพัน คน ซึ่งบรรยากาศคึกคัก ประชาชนค่อนข้างตื่นตัว ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก ส่วนสถานการณ์สงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารี ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดให้ผู้พิการได้ไปลงคะแนนเช่นกัน ซึ่งจุดนี้มีผู้พิการได้มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์มีจำนวนมาก โอกาสนี้ นายศรัณยู อาทิตย์สรัญญากร ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า บรรยากาศคึกคัก ประชาชนน่าจะตื่นตัว สนใจการเลือกตั้งในครั้งนี้มากพอสมควร การเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่กาญจนบุรี มีผู้ยื่นลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ประมาณ เก้าพัน คน โดยเฉพาะเขตเลือกตั้งกาญจนบุรีเขตหนึ่ง มีประมาณ สี่พัน คน การเลือกตั้งวันนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใด เหตุการณ์ทั่วไปปกติ อยากให้มาใช้สิทธิ์ช่วงเช้า เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก เมื่อวานนี้ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ร้อนมาก ขอเชิญมาใช้สิทธิ์ช่วงเช้าหรือสายๆ ก็จะร้อนน้อยหน่อย ผอ.กกต.จังหวัดกาญจนบุรีกล่าว และฝากไปยังประชาชน อย่าได้สวมเสื้อที่มีชื่อพรรคหรือเบอร์ เข้ามาในคูหาเลือกตั้งเด็ดขาด หากจะมีการหาเสียงได้ แต่ต้องอยู่รอบนอกเขตลงคะแนนเท่านั้น ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชาเรวาริน รายงาน